วันต่อมา มินตรารู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเอง เธอเหม่อลอยจนโดนหัวหน้าตำหนิ แต่สิ่งที่รบกวนจิตใจเธอมากที่สุดคือ เสียง มันเป็นเสียงกระซิบแผ่วเบา เหมือนลมหายใจของผู้หญิงคนหนึ่ง ดังขึ้นมาเป็นระยะระยะ โดยเฉพาะเวลาที่เธออยู่คนเดียว เธอแค่เครียดเรื่องตุ้มหู แพรพูดผ่านโทรศัพท์ เดี๋ยวก็เจอเองแหละน่า แต่มินตรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่นั้น ระหว่างทำงาน เธอรู้สึกเหมือนมีเงาดำวูบผ่านหางตา แต่พอหันไปมองก็ไม่มีอะไร ความรู้สึกเหมือนถูกจับจ้อง ยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนเธอต้องคอยหันไปมองข้างหลังเป็นพักๆ เมื่อกลับถึงห้องพัก เธอต้องประหลาดใจเมื่อพบว่า ตุ้มหูข้างที่เหลือ ซึ่งเธอจำได้แม่นว่าวางไว้ในกล่องเครื่องประดับ กลับมาวางอยู่บนโต๊ะข้างเตียงที่เดิมเหมือนเมื่อคืน สงสัยเราจะเบลอไปเอง เธอบอกตัวเอง แต่ลึกๆแล้ว เธอรู้ว่าเธอไม่ได้ย้ายมันมาแน่นอน คืนนั้นเสียงกระซิบดังชัดขึ้นกว่าเดิม มันฟังดูเหมือนเสียงสะอื้นของผู้หญิงที่กำลังเจ็บปวด และความรู้สึกเย็นเยียบที่ติ่งหูซ้ายก็กลับมาอีกครั้ง คราวนี้มันรุนแรงกว่าเดิม ราวกับมีนิ้วที่เย็นเฉียบของใครบางคนกำลังลูบไล้อยู่บนผิวของเธอเบาๆ มินตราดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมโปง หัวใจเต้นระรัว เธอไม่ได้อยู่คนเดียวในห้องนี้อีกต่อไปแล้ว